สวัสดีค่ะ BAN ไม่กี่บาทพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่คลองดำเนินสะดวกนะคะ ออยู่ในเขตอำเภอบ้านแพ้วตำบลหลักสามนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆไปชมความงดงามและไหว้พระทำบุญพร้อมกันเลยค่ะ ไปกันเลย โอ้
เป็นคลองที่สวยงามอีกเส้นหนึ่งเนาะเส้นตรงจริ่งๆเหมือนตั้งใจขุดไว้เลยคลองดำเนินสะดวก
ใช ตรงเลยนะ แนวตรงไปเลย
เพื่อนพี่น้องจะเห็นอ่า
ก็ คดเคี้ยวนิดๆหน่อยๆ
ครับ
ตามลำคลอง
อ่าพระอ่า
ฝั่งโน้น
เจดีย์เนาะข้างฝั่งตรงข้ามเนี่ยโอ้โห
แถวตรงเลย
โอ้โหมีความงดงามมี อ่าของความเป็นศิลป์นะ
ของวัด จริยาภิรมย์
ครับนี่นะฮะมหาเจดีย์ วัด
ทองเลยนะคะเหลืองอลาม
ครับ งามเดี๋ยวสักพักหนึ่งพวกเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมความงดงามข้างใน
เข้าไปชม แล้วก็เข้าไปกราบพระ
พระอุโบสถกันนะ
ใช่
เนี่ยฮะโอ้โหเด่นสง่าสวยงามจริงๆเพื่อนๆครับ
เราก็ ถวายธูปเทียนนะคะบูชา ดอกไม้ธูปเทียนเพื่อจะเอาไปกราบพระข้างบนนะคะ ตรงด้านหน้าเราก็จะเป็น เป็นด้านนี้ก็จะเป็น เทพทันใจนะคะบูชาเทพทันใจนะคะสาธุค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ
พวกเราจะพาเพื่อนพี่น้อง ขึ้น ไปกราบไหว้หลวงพ่ออู่ทองพระประธานใน พระมหาธาตุรัตนเจดีย์นี้นะครับ ด้านในนี้จะเป็นที่ประดิษฐานของพระประธาน หลวงพ่ออู่ทองนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ชาวบ้านแพ้ว และแวกใกล้เคียงแถวนี้นะครับให้ความเคารพกราบไหว้พระคุณกันนะครับ วัดธรรมจริยาภิรมย์แห่งนี้นะครับออยู่ติดกับคลองดำเนินสะดวกเพื่อนๆครับ สถานที่จอดรถจอดราก็สะดวกสบายมากๆเลย
วันนี้เป็นวันธรรมดานะคะไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ ก็จะ ไม่มี ไม่ค่อยมีพุทธศาสนิกชนนะคะเป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่ เงียบๆนะคะ ของอำเภอบ้านแพ้ว ค่ะ หลังจากพวกเราขึ้นไปกราบไหว้หลวงพ่ออู่ทอง เสร็จแล้วเราจะพาเพื่อนๆมาชมความงดงามรอบๆบริเวณ ของพระมหาธาตุรัตนเจดีย์แห่งนี้กัน ตรงด้านหน้าเรานี้ก็จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะคะ สาธุค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ เราจะพาเพื่อนๆเดินรอบๆพระมหาเจดีย์แห่งนี้นะคะ เข้าวัดเข้าวาก็ตีฆ้องนะคะว่าเรามาถึงแล้วนะคะ นะคะ เอ๊ะเขาเรียกว่าระฆังไม่ใช่ฆ้อง <laughs> ตีระฆังตีระฆังรอบๆพระมหาเจดีย์นะคะ พระมหาเจดีย์ งดงามมากๆนะคะอยู่ถึงด้านบนโน้น ขอเชิญชวนแวะเวียนเข้ามาไหว้พระทำบุญกันนะคะ ค่ะ หลังจากที่พาเพื่อนๆไปชมความงดงามและไหว้พระทำบุญที่วัดธรรมจริยาภิรมย์แห่งนี้นะคะก็บุญ อิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจนะคะเพื่อนๆก็สามารถมาเที่ยวมาไหว้พระทำบุญที่นี่กันได้นะคะ ก็มาชมความงามของวัด ความงามของคลองธรรมชาติด้วยนะคะก็สำหรับคลิปนี้บานไม่กี่บาทเก็บเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันนะคะเอาไว้ติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะของบานไม่กี่บาท ว่าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันไปทำกิจกรรมอะไรกันมั่งนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อๆไปของพวกเรานะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย